เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2512 ช่วงเย็น โดยชายว่าครั่งเชลซี ย้อนเตือนใจคอนเต้เคยบอกบุกแลกแมนซิตี้มันฆ่าตัวตายชัดๆนี่หว่า คอลูกหนังหลายคนเอาคำพูดของอันโตนิโอ คอนเต้อดีตนายใหญ่เชลซีมาพูดถึงกันอย่างหนัก หลังจากล่าสุดสิงโตน้ำเงินครามแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบย่อยยับ โดยในอดีตคอนเต้เคยบอกว่าไม่ควรเปิดเกมบุกแลกเมื่อไปเยือนเรือใบสีฟ้า ซึ่งตอนนั้นเขาโดนวิจารณ์อย่างหนักพอตัว แฟนบอลหลายคนนำคำพูดของอันโตนิโอ คอนเต้อดีตผู้จัดการทีมเชลซีมาพูดถึงกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาพูดถูกต้อง หลังจากที่เจ้าตัวเคยบอกว่าไม่ควรเปิดเกมบุกแลกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียม ในฤดูกาลก่อนคอนเต้เคยนำเชลซีออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 ถึงบ้านของเรือใบสีฟ้าเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2018 โดยที่เกมนั้นเขาให้ทีมเน้นเล่นเกมรับเป็นหลัก แม้กระทั่งตอนที่ตามหลังไปแล้วก็ตามยังไม่เปิดเกมบุกมากเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ทำให้นักวิจารณ์หลายคนออกมาตำหนิเขาอย่างหนัก คอนเต้ตอบโต้กูรูในตอนนั้นว่าผมไม่ได้โง่มากพอที่จะไปเปิดเกมบุกแลกกับซิตี้แล้วแพ้ย่อยยับ 0-3 หรือ 0-4 หรอก ถ้าผมจำไม่ผิดอาร์เซนอลเคยเล่นกับพวกเขาแบบนั้น แล้วพวกคุณก็ไปด่าพวกเขาอย่างหนัก เพราะพวกเขาเสีย 3 ประตูในระยะเวลา 30 นาที พวกนักวิจารณ์ต้องใช้สมองกันหน่อยนะ เวลาที่พูดเรื่องแท็กติกนะ ทั้งนี้คอลูกหนังหลายคนในโลกอินเทอร์เน็ต เอาคำพูดนั้นของคอนเต้มาพูดถึงกันอย่างหนักในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังจากล่าสุดมาริโซ ซารีผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้ทำให้ทีมเล่นเกมรับแบบรัดกุมเท่าไหร่ จนสุดท้ายต้องแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบขาดลอย 0-6 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่สิงโตน้ำเงินครามเสียถึง 4 ลูกในช่วง 25 นาทีแรกด้วย พิสูจน์แล้วอดีตแข้งสิงห์ชี้อาซาไม่ติดอยู่ในกลุ่มแข้งเก่งสุดของโลก โทนี่ คาสคาริโนอดีตนักเตะของเชลซีออกโรงวิจารณ์เอเดนอาซาว่าไม่ควรถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ เพราะเขาขาดคุณสมบัติด้านการเล่นเกมรับ ผมว่าเชลซีชุดนี้มีนักเตะที่ไม่สามารถเล่นเกมรับได้อยู่ในทีมเยอะเกินไป โดยเฉพาะพวกที่คอยค้ำอยู่แดนหน้ารอจะเล่นเกมบุกกันอย่างเดียว ทั้งหลายนั่นแหละ อีกวาอินก็ใช่ เปโดก็ใช่ เอเดนอาซาก็เองก็ใช่ เพราะผมไม่เคยเห็นเขาช่วยทีมป้องกันทางริมเส้นในฐานะปีกอย่างจริงจังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าใครถามผมว่าทำไมอาซาถึงไม่สมควรเป็น1ใน3สุดยอดนักเตะของโลกอย่างที่หลายคนเคลมก็บอกเขาไปเลยว่าเด็กคนนี้ยังขาดความสามารถในการช่วยทีมเล่นเกมรับเมื่อทีมไม่ได้ครองบอลนี่แหละ เท่านั้นยังไม่พอมิดฟิลด์ตัวรับอย่างจอร์จินโญ่แบ็กซ้ายอย่างมาร์กอส อลอนโซหรือเซนเตอร์แบ็กอย่างดาวิดลุยเองก็เล่นเกมรับได้แย่มากๆจริงๆนักเตะระดับท็อปพวกนี้จะเทพมากเวลาทีมได้ครองบอลทำเกมบุกแต่พอต้องตั้งเกมรับแล้วก็พวกเขาแย่สุดๆไปเลยซึ่งคุณก็เห็นเต็ม2ตาแล้วจากแมตช์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ระวังให้ดีเมลช็อตเตือนสิงห์ระวังแพแตกหากปล่อยอาซาย้ายทีม มาริโอ เมลช็อตอดีตแข้งดังของ chelsea ออกมาวิเคราะห์พร้อมส่งคำแนะนำแก่ทีมรักว่าห้ามปล่อยให้เอเดนอาซาย้ายออกไปอยู่กับ Real Madrid เด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นทัพสิงห์บลูจะแพ้แตกแน่นอน ผมไม่รู้ว่า chelsea จะเอาอยู่หรือเปล่านะแต่คำแนะนำเพียงอย่างเดียวจากผมในฐานะอดีตผู้เล่นก็คือพวกคุณต้องเก็บเอเดนอาซาเอาไว้ให้ได้เท่านั้น จำคำพูดของผมในวันนี้ให้ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เอเดนอาซาเซ็นสัญญากับ Real Madrid มันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เหล่าแข้งระดับท็อปคนอื่นๆเกิดความคิดอยากแยกย้ายออกไปค้าแข้งที่อื่นด้วยเช่นกัน และหาก chelsea ต้องตกอยู่ในสภาพแพ้แตกการจะรวมเหล่านักเตะระดับท็อปให้กลับมารวมกันเป็นกลุ่มก้อนได้อีกครั้งมันต้องยากมากแน่ๆเลยแถมการหาซูเปอร์สตาร์ประดับทีมคนใหม่ก็เป็นเรื่องยากสุดๆอีกต่างหาก ห้ามพลาด chelsea ชี้ขีดเส้นซารีพิสูจน์ตัวเองถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษตีข่าวมาริโอ ซารีกุนซือ chelsea มีเวลาพิสูจน์ตัวเองจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังจากล่าสุดเพิ่งพาทีมพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเละเทะ โดยที่โรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีมสิงโตน้ำเงินครามยังเป็นคนที่มีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจเรื่องอนาคตของซารีเหมือนเดิม มาริโอ ซารีผู้จัดการทีม chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำเป็นต้องพาทีมทำผลงานให้ดีในช่วงที่เหลือของเดือนกุมภาพันธ์นี้เพื่อที่จะได้คุมทีมต่อไปตามรายงานของ The Guardian สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี ช่วงหลายนัดที่ผ่านมา chelsea มีผลงานไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ก่อนที่ล่าสุดพวกเขาจะถึงขั้นออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบขาดลอย 0-6 ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งความปราชัยนัดล่าสุดก็ทำให้แฟนบอลหลายคนของทีมเรียกร้องให้สิงโตน้ำเงินครามทำการปลดซารี่ออกจากตำแหน่งด้วย กระทั่งล่าสุด The Guardian ก็ระบุว่า chelsea มีเวลารักษาเก้าอี้ของตัวเองจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่ง chelsea ก็มีโปรแกรมสำคัญหลายนัดในเดือนแห่งความรักประกอบด้วยเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายกับมัลโม่ทั้ง 2 นัดเกมลีกกับท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และศึก FA คัพรอบ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซียจะยังคงเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าซารีจะอยู่หรือไป ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาอับราโมวิชจะไม่ได้เข้ามาชมเกมการแข่งขันของทีมเลย และต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่รัสเซียกับอิสราเอลด้วยปัญหาทางวีซ่าก็ตาม chelsea เกือบครึ่งทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 26 ทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้แข่งจาก chelsea ต่างติดเข้าสกอร์กันมาถึง 5 คน ส่วนตำแหน่งอื่นๆจะมีใครบ้างไปดูกันได้เลย 1. ผู้รักษาประตูเกปา อาริซาบาลากาติดอันดับที่ 1 เลย เสีย 6 ประตูในเกมเดียวแบบไม่สามารถป้องกันอะไรได้เลย 2. กองหลังก็เซซ่า อัสปิริกวตาจาก chelsea โดนราฮีมสเตอร์ลิงเผาตลอดทั้งเกม อีกทั้งยังทำเสียจุดโทษอีกด้วย 3. กองหลังดาวิดลุย chelsea เช่นกัน รับมือเซอร์คิโอ อาเกวโลไม่ได้เลย 4. กองหลังมัสซิมเลมาชอง ฟูแลมหลุดตำแหน่งบ่อยครั้งเจออองโตนี่มาร์ซิยานเล่นงานตลอด 5. กองหลังก็มาโกส อลอนโซจาก chelsea อีกแล้ว เสียประตูแรกแบบไม่ทันตั้งตัวเป็นบ่อน้ำมันในเกมนี้ซะงั้น 6. กองกลางจอร์แดนไอซ์จากบรอนมัตได้โอกาสลงเจอทีมเก่าแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน 7. กองกลางรอสบัครีจาก chelsea อีกแล้วมงขึ้นหลังแบบพลาดมหันจนทำให้เสียประตูไป 8. กองกลางโอริออลโลเมอูจากเซาแธมป์ตันคุมแดนกลางให้นักบุญไม่ได้เลย 10. กองกลางฮาวิบรานจากเลสเตอร์ซิตี้ได้โอกาสหลุดเดี่ยวดวลกับโยลิสแต่ทำได้ไม่ดีพอ 11. กองหน้าอเล็กซานดามิโตวิชจากฟูแล่มไม่สามารถแบกภาระในแดนหน้าได้อีกทั้งยังอารมณ์เสียไปมีเรื่องกับดาบิดเดเคอาอีกในช่วงท้ายเกม 12. กองหน้าคริสติยองเบนเตเก้จากคริสตัลพาเลซ ตลอดเวลาที่อยู่ในสนามไม่สามารถทำอะไรใครได้เลย นี่ก็เป็น 11 ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ก็มีของฝั่ง chelsea เราเนี่ยก็ติดไปอยู่ top five เลยนะฮะ โอ้โห จากเกมนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์นี่เองทำให้ผลสกอร์เปลี่ยนเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ chelsea เสมอฮะ แม้ว่าจะแพ้แต่เราก็สามารถกลับมาอย่างเช่นเคยที่เคยเป็นได้ สู้ๆครับ chelsea แลมพาร์ดเต็งหนึ่งคุม chelsea แทนซารีแฟรงค์แลมพาร์ดตำนาน chelsea มีสิทธิ์ได้หวนกลับคืนถิ่นเก่าหลังเป็นตัวเต็งที่จะได้รับโอกาสกุมบังเหียนสิงห์บลูแทนมาริซิโอซารีที่อนาคตเริ่มสั่นคลอนซะแล้ว โดยงานนี้ซินเนดีนซีดานนายใหญ่ชาวฝรั่งเศสและโชเซ่มูรินโญ่คนคุ้นเคยก็มีลุ้นเช่นเดียวกัน แฟรงค์แลมพาร์ดอดีตกัปตันทีม chelsea ปัจจุบันนั่งกุมบังเหียนดาร์บี้เคาน์ตี้สโมสรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งที่จะได้คุมทัพสิงโตน้ำเงินครามเป็นคนต่อไปหลังมาริซิโอซารีผู้จัดการทีมคนปัจจุบันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์กดดัน ล่าสุดที่ทำผลงานย่ำแย่สุดๆ หลังยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ออกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถลุงตูดยับไม่นับญาติด้วยสกอร์ 0-6 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มีรายงานออกมาเป็นระลอกแล้วว่าอนาคตของซารีเริ่มสั่นคลอนแล้ว เพราะแฟนบอลและบอร์ดบริหารไม่พอใจกับผลงานเป็นอย่างมากสำหรับในเวลานี้เริ่มมีการคาดการณ์เกี่ยวกับว่าที่กุนซือใหม่โดยชื่อของแลมพาร์ดขึ้นโชว์ขึนเป็นอันดับที่ 1 ทำผลงานยอดเยี่ยมทำทีมติดอันดับ 7 มีลุ้นทำอันดับเพย์ออฟทั้งที่รับการคุมบังเหียนครั้งแรกสำหรับอัตราที่จะคุม chelsea อยู่ที่ 2-1 แทง 1 จ่าย 2 ไม่รวมทุน ขณะที่ซีเนดีนซีดานเทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสซึ่งนำเรอัล มาดริดผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับงานกุมบังเหียนนับตั้งแต่ที่โบกมือลาราชันชุดขาว อัตราต่อรองอยู่ที่ 7-1 ในส่วนของโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสที่เคยคุมสิงห์บลูมาแล้ว 2 ครั้ง อัตราต่อรองอยู่ที่ 12-1 ส่วนที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือนูโน่ เอสปิริโต ซานโตนายใหญ่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ อัตราอยู่ที่ 12-1 และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2512 ช่วงเย็น โดยชายว่าครั่ง chelsea เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ